ที่ชุมชนริมชายฝั่งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนั้นนะครับไม่ได้มีของดีแค่อาหารทะเลเท่านั้นแต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่มาจากงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากคนในชุมชนนี้เองครับ คุณ KORAKOT อารมย์ดีนะครับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นี่แหละครับที่สร้างผลงานระดับโลกโดยได้แรงบันดาลใจมาจากของเล่นพื้นบ้านที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมเลือนกันไปแล้วนั่นก็คือว่าวจุฬาครับผสานกับวิถีชุมชนของคนที่นี่แต่กว่าจะมาเป็นงานศิลป์ที่มีเอกลักษณ์ขนาดนี้เนี่ยมีที่มายังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ พี่ KORAKOT สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้โหเจอพี่ KORAKOT ตัวจริงนะครับ
ครับ
ต้องเจอที่กลางป่าไผ่แบบนี้เลยไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับเนี่ยป่าไผ่เพราะว่าพอเวลาข้างนอกร้อนๆมาข้างในก็จะลดอุณหภูมิไปประมาณสาม
<laughs>
องศาเซลเซียส
โอ้จริงๆตรงนี้ร่มรื่นจริงๆครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะครับ
เย็นสบาย ใช่ครับ ได้ครับผม
ครับ
ครับ
พี่ KORAKOT ครับผมขอถามคำถามที่อยากรู้มากๆเลยนะครับว่าจากว่าวเนี่ยนะครับว่าวจุฬาเนาะกลายมาเป็นงานไม้ไผ่ที่โด่งดังระดับโลกได้ยังไงครับ
ครับต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบทำงานศิลปะเพราะว่าได้ปลูกฝังจากคุณปู่นะครับเราตามก๋งไปที่วัดตั้งแต่เด็ก
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็ซึมซับเรื่องของการทำงานศิลปะกับก๋งแล้วก็ได้เห็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นวัดวาอารามนี่คือสิ่งแวดล้อมของศิลปะเลย
อ่า
แต่ก็ปลูกฝังของเราให้ ดูเรื่องความสวยงาม แล้วเราก็ไปเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปวาดภาพให้โรงเรียนอรุณประดิษฐ์แล้วก็โรงเรียนพรหมานุสรณ์ แล้วก็จนไปถึงการเรียนจิตรกรรมที่ม.บุรพา
ครับ
แล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการของการเรียนประยุกต์ศิลป์ที่ศิลปากร
อืม
นะครับทีนี้พอเข้าไปเนี่ยมันจริงจังเรื่องของการทำศิลปะที่มีการตกแต่งก็คือเราเนี่ยอยากจะได้ศิลปะที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น
ทำไมถึงคิดว่าว่าวจุฬาหรือว่าว่าวที่ที่ก๋งของพี่ KORAKOT ได้ทำเนี่ยนะครับสามารถต่อยอดเป็นงานอย่างอื่นได้ครับ
อืมผมคิดว่าอันนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยที่เรียนด้วยกันมาเนี่ยเป็นเพนติ้งทั้งหมดเลยหรือแม้กระทั่งการทำภาพพิมพ์ซึ่งมันเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเองเนี่ยสามารถเอาเรื่องของภูมิปัญญาเหล่านี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือทำงานสร้างสรรค์ได้เนี่ยมันจะได้มีความแปลกแตกต่าง
อื
นะครับถ้าเรามีความแปลกแตกต่างแล้วสามารถที่จะ
ม
ไปประยุกต์ในการประดับฝาผนังได้มันก็ทำให้เราถูกเลือกได้ง่ายขึ้น
ครับ
นั้นไอ้ความแปลกแตกต่างและมีลักษณะของเรื่องราวต่างๆที่เราได้เอามาจากภูมิปัญญามันจึงเสริมกำลังทำให้เราถูกเลือกว่าทำไมต้องใช้อันนี้ ครับ
อืมพูดอย่างนี้เริ่มอยากเห็นภาพแล้วพอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
โอ้มีเยอะแยะเลยครับ
พี่ KORAKOT ครับแถวนี้เขาทำประมงกันหมดเลยเหรอครับ
ครับผม ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับเป็นตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพตาก ประมงตากแห้งเป็นแกะล้างต้มตากนะครับแกะหอยนะครับผ่าหมึกนะครับตากปลานะครับแล้วก็ต้มพวกต้มหอย
ครับ อ๋อ
อันนี้จะเป็นลักษณะของเกษตรชุมชนที่เราทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับแล้วเราก็สามารถสอดรับกับตลาดตลาดนัด
อืม
ทำให้ ชาวบ้านเนี่ยมีมีเงินสำหรับไปซื้ออาหารที่เป็นอาหารทะเลถูกๆและสามารถจับต้องได้เราได้โปรตีนเราได้ไอโอดีนจากทะเลเลย
ครับ อืม ครับผม
นี่จะเป็นสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กแล้วผมเกิดที่นี่
อืม
นะครับเป็นความภูมิใจมาก
เราอะเคยมีแรงบันดาลใจอะไรจากอาชีพประมงไหมครับที่ไปส่งไปต่อยอดกับผลงานของเราครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของการเอาแนวทางของเทคนิคการทำประมงเนี่ยไปใช้ในการทำออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องของการเอาโน้ตฮาวที่เป็นลักษณะของการทำแผงตากปลาเห็นไหมครับ
อ่า
เราใช้ไม้ไผ่กับอวนประมง
ครับครับ
แล้วเราใช้วิธีการมัดการผูกอาจจะตอกสลักหน่อยตอนนี้มีไม้ตะปูแล้วก็แล้วก็ตอกจะได้แข็งแรงครับเนี่ยเทคนิคครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้ไผ่กับการมัดเชือกแล้วก็อวนประมงเราใช้เชือกกับไม้ไผ่เท่านั้นเองแล้วลูกหลานเนี่ยเห็นมาตลอด
อืม ครับ
เราแค่ปรับเทคนิคการมัดการผูกเหล่านี้ให้ไปสู่ product
เอ่อ
แล้วเราก็ใส่ทรงให้ร่วมสมัยโดยเอาลักษณะของการศึกษาที่ไปอยู่กับตกแต่งภายในหรือการทำประยุกต์ศิลปะนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์
ครับ อืม
ผมว่าแนวทางเหล่านี้มันสามารถประยุกต์ให้ผลิตภัณฑ์ทางภูมิปัญญาของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์กับการพาณิชย์และก็การตกแต่งแบบร่วมสมัยได้ เชิญครับเดี๋ยวพามาดูว่าว
ว่าว
นี่ครับก็ ว่าวเนี่ย
อื
ก็จะเป็นว่าวของก๋งที่ทำมาไว้แล้วเราก็ศึกษานี่สิ่งที่เราได้เอาไว้สำหรับการสนับสนุนชุมชนด้วยก็คือ
ม
ทีมพี่ที่เขาทำว่าวอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อเขามาทั้งหมดนะครับเขาจะทำอะไรเท่าไหร่ก็เขาทำเกษตรประมงก็ไปจับประมงมาเขาก็ทำว่าวเป็นกิจวัตรแล้วก็ซื้อสนับสนุนเขาเป็นกำลังใจ
ครับ ครับ อืม
วิธีการมัดผูกนะครับมัดแปลผูกแปลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการทำเงื่อนกระตุกเบ็ดนะครับ
อ๋อ
และการมัดกากบาทนะครับเหล่านี้แล้วการสักเชือกแล้วก็มีการแปะว่าว
ครับ
การสักดอกกระดาษดาวกระดาษเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราเอาไว้ศึกษานะครับการย้อมสีเชือกการใช้ป่านได้ดิบมาผูกอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ลักษณะตรงนี้เป็นกระบวนการศึกษาที่เราสามารถเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์กับการต่อยอด
อืม อ
ในการทำผลิตืภัณฑ์การทำประดับฝาผนังหรือแม้แต่ทำโครงสร้าง
ม
architect
ครับผม
ขนาดใหญ่อันนี้ทำได้หมดเลย
โอ้
ผมก็เลยนึกเอาตรงนั้นมาใช้ให้มันเกิดมิติใหม่ๆของการสร้างสรรค์โดยใช้ภูมิปัญญาของไทยมาใช้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความเป็นตัวเรานะครับแล้วเราก็พูดเล่าเรื่องของความเป็นวิถีชุมชนของประมงของผมที่เห็นในบ้านของผมแล้วก็จะทำให้ตรงนี้เป็นสิ่งแวดล้อมในการที่เราไปกลับบ้านมาเอาวิชาความรู้ที่เราได้ไปศึกษาเนี่ยกลับมาต่อยอดแล้วก็มาช่วยชุมชนให้มีรายได้
อืม อืม ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน
ด้วยแรงบันดาลใจจากว่าวจุฬาของก๋ง คุณ KORAKOT อารมย์ดีได้ใช้ความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ บวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่เด็ก หยิบจับไม้ไผ่นำมาออกแบบจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามทันสมัย จะเป็นยังไงนั้นต้องไปชมกันต่อเลยครับ พี่ KORAKOT ครับ ถ้าหากจะบอกว่าพี่เนี่ยเรียนจบมาจากไม้ไผ่เนี่ยจะใช้คำพูดนี้ได้ไหมครับ
ผมว่าได้นะครับแต่ว่าเรื่องของการใช้ไม้ไผ่เนี่ยพอเราเรียนจบมาแล้วเนี่ยไม้ไผ่เป็นแนวทางกึ่งกลางสำหรับการเรียนรู้วัสดุทั่วๆไปดังนั้นพอเราจบมาเราก็ต้องประยุกต์ในการที่จะเอาวัสดุเทียบเคียง
อืม ครับ
ที่มันเป็นไปได้อย่างเช่นหวายหญ้าสามเหลี่ยมใบตองจางกระจูดนะครับหญ้าลิเภา หรือว่าเตยปาหนัน
ครับ
มันเป็นแนวทางควบคู่กันไปนึกถึงกงตอนที่เราอยู่เด็กๆแล้วกงทำว่าวจุฬาปักเป้าให้ตอนที่เราไปเล่นนั่นคือความทรงจำที่มีความสุขมากก็เลยเอาเทคนิคของการมัดการผูกที่กงได้นั่งทำวันนั้นเนี่ยมาใช้ในแนวทางของการทำงานออกแบบก็เลยทำให้ลักษณะของการทำงานประยุกต์ในวันนั้นกลายเป็นเรื่องของการทำงานสายอาชีพ
อืม
มันกลับกลายเป็นเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุที่เราไปจับต้องแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยคนในชุมชนที่เขาทำวัสดุไม้ไผ่ด้วยก็เลยใช้แนวทางของการปฏิบัติของการเรียนศิลปะมาใช้ในการพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยที่เราเป็นเชิงบูรณาการได้แพร่หลายทั่วประเทศเลย
อืม ครับผม
ครับ
หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมครับ
ผมตั้งใจเลยว่าผมจะทำงานศิลปะเอ่อเป็นอาชีพแบบค้าขายเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ปหนึ่งเลยเราชอบวาดภาพมาก
ครับครับ อืม
เราก็เลยไปขายของที่จตุจักร
ครับ
ทีนี้จากพระจับผูก็ไปประกวดโอท็อปนะครับก็ชนะการประกวดเพราะตอนนั้นรัฐบาลสนับสนุน
อื
แล้วพออีกเดือนถัดมาก็มีการประกวดขั้นเอาแบบไปฝรั่งเศสเราเองก็ได้โอกาสในการไปแสดงตรงนั้นแต่เราไม่มีเงินทุนมากนะครับในการที่จะไปเรามั่นใจอย่างเดียวว่างานของเราเนี่ยขายได้
ม ได้ไปถึงฝรั่งเศสด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่างานที่เราทำเนี่ยตอนที่ไปขายจตุจักรเนี่ยต้องขายดีแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ถึงได้มีความมั่นใจขนาดนั้น
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้เลยครับ
ขายไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าผมเองไปเสาร์อาทิตย์เสาร์แค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
กลางวันเนี่ยผมจบมาเนี่ยผมก็อยู่บ้านวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่ที่บ้านเพราะว่าตากปลาก็ช่วยแม่เขาช่างปลาหมึกใช่วันเสาร์อาทิตย์เราก็เอาของไป
ทำประมงอืม ครับ
มันไม่ค่อยจะขายได้นะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ก็เอางานของผมเนี่ยไปงานไปจัดงานพวกเกษตรก้าวหน้าในการสัมมนา
ครับ
สรุปว่าไอ้งานที่อยู่จตุจักรมันขายได้มันขายได้มูลค่าเพิ่มมากกว่าอยู่ที่จตุจักร
โอ
จากเจ็ดแปดร้อยพันพันร้อยเนี่ยขายไม่ได้
้ ครับครับ
แต่ถ้าไปที่โรงแรมเนี่ยเฮ้ยมันขายได้ สามพัน บาทพี่ขายให้อ่ะพี่ขายให้ได้ สามพัน บาทเฮ้ย้
โอ
ดังนั้นเรากลับมาเราก็รู้ว่าไอ้นั่นไม่ใช่ตลาดของเรา
วางผิดที่
อ่าวางผิดที่
ครับ พี่ KORAKOT ครับ ตอนที่ไปฝรั่งเศสครั้งแรกเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ไปนะครับแล้วก็มีการ ทำงานที่เราไปตามช่องอ่ะประมาณแค่ห้าช่องในการจัดดิสเพลย์
อ่า ต้องมีทุนทรัพย์ส่วนตัวไปเยอะไหมครับตอนนั้น
ผมมีทุนทรัพย์ไปติดตัวก็ยืมน้องสาวไปแค่ ห้าพัน บาทนะครับ
ยืมไปด้วย
อ่ายืมไปด้วยแล้วก็เราไม่มีเงินไง
ครับ
เราก็ไปแต่ว่าเรามั่นใจว่างานเราขายได้นะครับตอนที่ไปไปถึงเนี่ยพอถึงเวลานะครับเราไปจัดวันแรกเงินก็หมดแล้วนะครับเพราะอาหารมันแพงอ่ะ
อ๋อ
เอ่อพอถึงเวลาวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราเองก็เอาพวกอาหารที่อยู่ในโรงแรมไป
ครับ
นะครับเพราะว่าให้ให้ติดไปได้ ทีนี้พอไปถึงเนี่ยมีคนต่อแถวมาคุยกับเราอ่ะเราดีใจมากเลยนะครับแต่สิ่งที่ดีใจก็คือว่าเราเองเนี่ยมีคนชื่นชมในการทำงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย
อืม อืม
แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการทำงานต่างๆที่เป็นคราฟต์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็ร้องไห้ทุกวันเลยเพราะว่ารู้สึกดีใจมากว่าสิ่งที่เรามาเนี่ยวันนี้เราถูกทางในในสิ่งที่เราได้ได้ทำ
อืม
แล้ว รู้สึกประทับใจนะครับเขาสั่งมาปริมาณมาก
ครับ
สี่พัน ห้าพัน ชิ้นต่อเดือนเราทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีแค่คนคนเดียวสองคนกับทีมลูกน้องที่ช่วยกันมันยังทำไม่ได้แต่เราเก็บความรู้สึกนั้นไว้ว่าเรากลับมาเพื่อพัฒนาคนในชุมชนของเรามาสร้างคน
ครับ พี่ KORAKOT ครับ หลังจากที่กลับจากฝรั่งเศสครั้งแรกเนี่ยนะครับ ตอนนั้นมีอะไรอยู่ในหัวบ้างครับ
ครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้โอกาสเหล่านั้นยังอยู่ของเราให้ได้
อืม
สิ่งที่เราจุดมุ่งหมายของเราก็คือว่าเอาเงินตราจากต่างประเทศใส่กระเป๋าตังเราให้ได้นั่นคือสิ่งสำคัญ
อืม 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 อืมอืม
แต่พอใส่กระเป๋าตังเราแล้วเราต้องคลี่คลายฟอร์มไปให้กับทีมช่างชุมชนของเราให้ได้เพราะว่านี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ชุมชนของเราอย่างแท้จริง
ครับ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรครับ คือการคุยกับคนหรือว่าการหาวัตถุดิบหรือว่าการแบบ
สิ่งที่เรายากที่สุดก็คือการปรับใจ
ปรับใจ
ให้เป็นลักษณะของการเทคนิคที่เราคิดค้นออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้มันถอดแบบไปสู่ชุมชนให้ได้
อืม อันนี้เป็นการเตรียมไม้ไผ่เหรอครับ
ครับเราต้องเตรียมไม้ไผ่หลังจากที่เราได้ไปเก็บตามชุมชนมาแล้วเนี่ยบ้านลาดเขาย้อยนะครับ เอ่อเราก็เอามาแช่เพื่อการทรีตไม้ไผ่ให้มันมีเรื่องของการป้องกันมอดและเชื้อรานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้งานของเราเนี่ยไม่มีเชื้อราและมอด
อืม อ๋ออ่ะ ครับ แล้วอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้เส้นตอกนะครับแล้วมาสานเอาไว้เป็นวัตถุดิบ
ครับ อ๋อ
นะครับอันนี้ครับ น้องแฮวดูนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำมาโดยที่เขาไม่ได้ระวังเรื่องของมอดเชื้อราแล้วก็มาแช่เกลือในบ้านเรา
ครับ
นะครับมันทำให้ลักษณะของการที่ทำให้แป้งน้ำตาลไม้ไผ่มันเสียหายไปในเนื้อแล้วเนี่ยมันทำให้เราไปใช้งานได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับ
ทุกอย่างเป็นภูมิปัญญาที่จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่กับกับเราตั้งแต่
ใช่
แรกเกิดเลยเนาะ แล้วอย่างเวลาที่เราได้ออเดอร์มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น หรือว่าเราต้องหารูปแบบใหม่ๆเนี่ย เราเอาไอเดียมาจากไหนบ้างครับ
บริบท ของพื้นที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสร้างสรรค์นะครับดังนั้นเราต้องหาข้อมูลพื้นถิ่นให้เยอะๆเราจะได้ทำให้ตัวนี้เป็นข้อมูลแล้วก็ทำลักษณะของเทคนิคของเราเนี่ยให้ไปสอดรับกับเทคนิคที่เป็นธีมหลักของคอนเซปต์
อืม ครับผม
มันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของนั้นมีอารมณ์ของความเป็นพื้นที่ตรงนั้นนะครับมีเรื่องราวเจ้าของสามารถเล่าเรื่องตรงนี้ได้
อ่า อืมอืมครับ
ซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีข้อมูลที่แน่นหนาในชุมชนมีข้อมูลของความเป็นพื้นถิ่นที่ แน่นแน่นมากก็คือความเป็นภูมิศาสตร์ แล้วก็เราก็ใช้คนในชุมชนตรงนั้นได้ด้วย
ครับ
แล้วก็เอาไลฟ์สไตล์ของเขามาใช้ในการเป็นภาพลักษณ์หรือรสนิยมหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเสน่ห์สำหรับการที่เราทำไมจะต้องไปที่นั่น
อืม เอ่อ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมีผลงานชิ้นไหนที่เรามีความรู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษหรือว่าชอบที่สุดไหมครับ
ผมคิดว่าในแต่ละงานเนี่ยมันสามารถ สร้าง inspire ใหม่ๆได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทุกครั้งที่เราได้ทำงานเราต้องเต็มที่นะครับหรือแม้กระทั่งการทำกับแบรนด์ใหญ่ๆซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ชอบมากในการที่จะเขาเรียกว่า challenge ในสิ่งที่เรายากๆนะครับเขาก็ให้โอกาสในการทำซูเปอร์แบรนด์ต้องการให้ทำอย่างนี้อยู่เสมอนะครับ
ครับ อืมอืม
มันทำให้เราได้เกิดมิติของการสร้างสรรค์ใหม่ๆ
ครับ
ให้เกิดโลกทัศน์ใหม่ๆแล้วไอ้การที่มีโอกาสเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราส่งต่อโอกาสไปสู่ทีมจักสาน ของเราทั่วประเทศด้วยใช่
ทีมหลังบ้านเออรู้สึกยังไงบ้างที่วันหนึ่งเนี่ยเรามีชื่อเสียงแบบระดับโลกเลยแบบศิลปินต่างประเทศหรือว่าคนที่เขาเห็นผลงานเราเขารู้เลยว่าเนี่ยคนเนี้ยคือ KORAKOT อารมย์ดีครับ
ผมรู้สึกดีใจนะแต่ผมเหมือนเดิม
ครับ
เรายังคงเดินติดดินเราไม่มีอะไรนอกเหนือจากการช่วยเหลือชุมชน
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าการให้หรือการเสียสละของเราเนี่ยมันทำให้เขาอะมีน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตและมีกำลังใจผมไปทุกที่ที่เขาจักสานมันเหมือนเป็นการเยี่ยมชม เยี่ยมเยือนพี่ๆพี่น้องปู่ย่าตายายแล้วเขามีความสุขการทำหัตถกรรมเราต้องทำวัสดุเองครับมันยากตรงนี้แต่ว่าถ้าเราไปอุตสาหกรรมเขาก็ซื้อเหล็กซื้อคอนกรีตมาใช้มัน
ครับ อืม
อัตโนมัติอ่ะอันนี้มันเป็นวัสดุที่เป็นหัตถกรรม
ครับ
เราต้องถนอมตั้งแต่การปลูกอ่ะไปจนถึงแบบการตัดมาใช้มันมีเวลาแล้วก็ใช้ความชำนาญตรงนี้ใช้จะต้องให้เขาเหมาะสมกับที่เขาเป็น
อืม ครับ อ่าครับผม
เราก็ต้องไปหาตลาดที่เป็นนานาชาติ
ครับ
ผมได้การเดินทางไปสร้างโอกาสกับกระทรวงพาณิชย์เยอะเพราะเขาเป็นพื้นที่ของการสร้างโอกาสไม่บ่อยจากบ้านผลิตสเปนนะครับหรือว่าเป็นฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งเป็นอิตาลีนะครับเราก็ไปแสดงงานกับเขาโดยการประกวดร่วมกับส่งผลิตภัณฑ์ไปตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะเป็น
อืม ครับผม
magnet ในการที่ทำให้เชื่อมโยงกับการค้าต่างประเทศ
อืมครับผมพี่
ครับ
KORAKOT ทุกวันนี้ได้ทั้งช่วยเหลือชุมชนอย่างเต็มรูปแบบเลยได้ทั้งเอ่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาเดิมๆที่ถ้าหากว่าไม่มีเราบางทีบางอย่างอาจจะสูญหายไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ได้เป็นที่รู้จักระดับโลกเลยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมาก ตอนนี้งานผมมีประมาณนี้แหละ
ครับ
นะครับก็มีสามอย่างก็คือทำงานภูมิปัญญาของเรา
อืม
แล้วก็ทำงานให้กับ ซูเปอร์แบรนด์ทั้งหลาย แต่สิ่งที่ดีใจก็คือว่าเรามีคนดูแลสามประเภท
ครับ
หนึ่งนักศึกษาที่เราไปสอน
อ่า
สองก็คือทีมช่างของเราที่เราจะต้องประคอง
ครับ
สามก็คือชาวบ้านโอท็อปที่เราจะต้องไปดูแล
อืม
ไอ้สามคนนี้มันต้องถูกกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ตอนนี้มีหน้าที่เดียวคือการสร้างคนสร้างบุคลากรสมัยใหม่ให้มีความรับผิดชอบและมีวินัยในการให้ทำงานให้มันตรงต่อเวลา
ครับผม
เราเอาเรื่องของลักษณะของการทำงาน ไปถ่ายทอดให้เขาได้เกิดมิติแห่งการคิดเพื่อจะทำให้เกิดรายได้
อืม
ผมว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนสำคัญที่เกิดความยั่งยืนได้
มาถึงวันนี้ครับ พี่ KORAKOT ภูมิใจกับอะไรมากที่สุดครับ
วันนี้นะฮะผมรู้สึกภูมิใจที่ผมได้เชื่อมโยงเอาเรื่องของสิ่งที่เรียนรู้จากก๋งมาใช้ ในการช่วยเหลือคนในชุมชนของผมก็คือบ้านแหลมเนี่ยเพราะว่าก๋งทิ้งท้ายไว้ว่าเรื่องของก๋งเอาทักษะของการมัดการผูกของก๋งเนี่ย
อืม ครับ
ไปช่วยคนในชุมชนจะได้ไม่ต้องอพยพไปไหนแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปรับประยุกต์
อืม
นะครับในเทคนิคของก๋งให้กลายเป็นเหมือนสี่ทางหนึ่งก็คือขายให้ได้ทุกวัน
อืม
ขายได้ประจำสัปดาห์
ครับ
ขายให้ได้ประจำเดือนแล้วขายได้ให้ประจำปี
แล้วที่นี่ที่เราทำขึ้นมานี้ก็เกี่ยวกับสิ่งที่พี่ KORAKOT กำลังพูดถึงด้วย
ใช่ครับ ในสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขายประจำวัน
ครับ
ผมจะเป็นจะต้องทำศูนย์เรียนรู้ให้เกิดขึ้นดังนั้นในการทำศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราต้องทำโชว์รูมของเราขึ้นมาแล้วเราก็ขายอาหารในผลิตภัณฑ์ชุมชนเช่นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกของเราเนี่ยนะฮะ
อ่า
มาทำเป็นอาหารสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมผมจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับอาคารแรกเป็นอาคารสำหรับการทำ
ครับ
ร้านอาหารนะครับทำโคมไฟแขวนนะครับแล้วก็มีประดับโชว์รูมของเราโดยบริการเสิร์ฟอาหารที่เราได้ทำที่ชุมชนของเราเนี่ยที่บ้านผมทำเนี่ยเพื่อต้อนรับแล้วข้างในเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำศูนย์เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
แกลเลอรี่
ครับ
การประดับงานศิลปะหรือแม้กระทั่งศูนย์สำหรับการเรียนรู้เรื่องการทำหัตถกรรมของเพชรบุรี
อ๋อ
การทำปูนปั้นหรือการลงรับปิดทองหรือการทำมัดผูกว่าวทำเวิร์กช็อปที่นี่ให้คนมาฝึกกันแล้วก็เป็นเรื่องของทำ
ครับ
pavilion ให้เป็นลักษณะของ landscape หรือว่าเป็น
อืม
landmark ของที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อ
ผมได้ทำตั้งแต่ช่วงประมาณ
ื ม
หกสาม หกสี่ ละ
ครับผม
ตอนนี้ผมทำอาคารแรกสำเร็จผลและเดี๋ยวพยายามที่พัฒนาต่อปีนี้น่าจะเสร็จประมาณตุลาคมครับ
ประมาณตุลาคมครับ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีทางด้านนู้นด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมีข้างหลังด้วยเราจะมีพื้นที่สำหรับผมออกแบบ landscape ไว้หมดแล้วนะครับอาคารต่างๆออกแบบไว้หมดแล้วเพียงแค่ลักษณะของการรอว่าเราทำเสร็จตรงนี้เราจะได้มาทำตรงนี้สักหนึ่งอาคารต่อหนึ่งปีอะไรเงี้ยค่อยๆทำได้ครับ
ครับผม ไปดูได้ไหมครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้อนาคตจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ผมกำลังจะสร้างในอนาคตนะครับเราทำอาคารแรกในพื้นที่ตรงนี้ผมมีอยู่ประมาณห้าไร่แต่ว่าประเด็นตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการส่งต่อวิชาต่างๆที่เป็นหัตถกรรมและต่อยอดเป็นการจัดการเนี่ยผมจะเป็นศูนย์เรียนรู้ของผม
ครับ ทำไมถึงอยากจะให้แหล่งที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ คนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่ามันมีคุณค่าที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เห็นคุณค่าของความเป็นหัตถกรรมพื้นถิ่นถ้าคุณมาที่นี่มันจะทำให้เรียนรู้ทุกอย่างแต่ถ้าผมไปหามันก็เห็นได้แค่ concept
อืมครับ
นะครับผมคิดว่าเป็นการดูสิ่งแวดล้อมดูลักษณะของวัสดุว่ามีการทำงานอย่างไรมันจะทำให้เขาเอาไปใช้ในพื้นที่ของเขาได้
การทำศูนย์เรียนรู้ครับเหมือนเป็นการหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยเพิ่มขึ้นไหมครับพี่
มันก็จริงนะแต่ว่าประเด็นที่ผมได้ให้คำสัญญากับก๋งเอาไว้อะก็คือเรื่องของการถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้คนในชุมชนของเขาจริงๆไม่ต้องห่วงก็ได้แต่ผมคิดว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มันอยากจะทำงานอย่างนี้
ครับ ครับ
นักศึกษาคนไหนที่อยากจะทำหรือว่าโอท็อปคนไหนที่อยากจะทำเขาก็จะทำที่ทำให้ตัวเองมี connection นะครับมีการเชื่อมโยงกับลักษณะของธุรกิจ ผมว่าตรงนี้เป็น magnet สำหรับการเชื่อมโยงทุกๆอย่างสำหรับคนที่ทำหัตถกรรมพื้นถิ่นของเขาตัวเองกลับไปพัฒนาชุมชนแล้วกลับไปประยุกต์ให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองถูกการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถขึ้นมา ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นภาระก็จริงแต่ว่ามันเป็นกำไรของชาติ
เมืองไทยของเรานะครับมีทรัพยากรแล้วก็มีภูมิปัญญาดีๆมากมายแทบจะทุกพื้นที่นะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเห็นคุณค่าและหยิบจับขึ้นมาสร้างมูลค่าได้มากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นและไม่ท้อนะครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความพยายามครับ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
คิดว่าเราใช้แนวทางที่เป็นทักษะการมัดการผูกแบบประมงนี่แหละไปใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ไปงานประดับฝาผนังมันก็จะทำให้ตรงนี้กลายเป็นอาชีพได้โดยใช้ภูมิปัญญาของเราใช้ทักษะของเราใช้วัสดุของเราใช้ช่างชุมชนของเราโดยมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นครูในวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมสำลิดผลที่สุดก็คือผมได้ใช้แนวทางของก๋งมาใช้ในการทำอาชีพ